ครับตอนนี้อำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับรณรงค์นะครับในเรื่อง การที่จะให้พี่น้องนะครับประชาชน ทั้งอำเภอเมืองและจังหวัดสมุทรสาครนะครับเราได้ช่วยชาตินะครับก็คือการที่ อยู่บ้านให้เยอะที่สุดนะครับไม่มีกิจกรรมอะไรต่างๆที่จะออกมาภายนอกบ้านก็ขอให้งดนะครับซึ่งตอนนี้สำนักทะเบียนอำเภอเมืองสมุทรสาครเราก็ได้งดให้บริการนะครับทุกๆอย่างนะครับเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับกับพี่น้องชาวอำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับก็คือทำอย่างไรนะครับรณรงค์อย่างไรนะครับให้พี่น้องออกมานอกบ้านนะครับเราต้องช่วยกันนะครับและระยะห่างทางสังคมนะครับที่ทางมาตรการทางรัฐบาลได้กำหนดนะครับเราต้องช่วยกันนะครับไม่งั้น การหยุดเชื้อนะครับมันจะเป็นไปด้วยความลำบากนะครับตอนนี้สถิติการเพิ่มของผู้ติดเชื้อนะครับอยู่ในระยะที่ เราช่วยกันนะครับเราก็จะสามารถคุมได้นะครับในจังหวัดสมุทรสาครเราครับ